สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ วันนี้อยู่กับพวกเราสองสาว Spark Girl ข้าวฟ่างค่ะ
สปาร์เกอร์ทอยค่ะ
วันนี้มาออกบูธหัวเทียน NGK บริษัท Siamniterra จำกัดนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายหัวเทียน NGK ค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะ เราได้มาสนับสนุน
ใช่ค่ะ
หัวเทียนให้กับทีมแข่งของ Toyota Gazoo Racing ที่ใช้รถยนต์ของ Toyota ในการแข่งขันด้วยนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing เนี่ยยังเลือกใช้หัวเทียน NGK ในการแข่งขันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ หัวเทียน NGK ของเราได้รับการไว้วางใจจากทีมแข่งชั้นนำระดับโลกขนาดนี้เลย
ถูกต้องมันต้องขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ไปดูกันว่าภายในงานเนี่ยเขาคึกคักขนาดไหนไปกันเลย
ตอนนี้นะคะฟังอยู่กับพี่ๆนักแข่งของเรานะคะ ซึ่งอยู่ใน Toyota Gazoo Racing Thailand นั่นเองค่ะ มาสัมภาษณ์กันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ พร้อมกับรุ่นรถที่เราใช้แข่งขัน และก็เบอร์ที่จะลงแข่งในสนามนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมก้ากิจวัสุรัตน์นะครับ นักแข่งจาก Toyota Gazoo Racing Thailand ครับ
สวัสดีครับ ผมแมนณัฐพงษ์หอทองคำครับ จาก Toyota Gazoo Racing Thailand เช่นกันครับ
ในรุ่น GTM นะครับ เป็นรถเบอร์ 38 ครับ เป็นคันหลังนี่เอง Lexus RCF ครับ
กับการลงรายการนี้เรามีการเตรียมพร้อมมายังไงบ้าง
สนามนี้มันเป็นสนามปิด เป็นสนาม street circuit นะครับ ก็มันจะคนละสไตล์กับสนามที่เราไปแข่งข้างนอก
ค่ะ
เราจะเซตรถให้มันแตกต่างจากปกติ นักแข่งก็จะมีการไปซ้อม simulator กัน เพื่อให้คุ้นชินกับสนาม
ค่ะ พูดถึงความยากของสนามนี้มันมีจุดตรงไหนที่มีความยากบ้างไหมคะ
ก็คือแน่ ๆ เลยนะครับ ความยากของมันในสนามนี้คือพลาดไม่ได้เลยพลาดปุ๊บถึงการเร็วทันที ถึงกำแพงทันที เพราะมันเป็น street circuit สองก็คือมีทางขึ้นเนินลงเนิน มีโค้งยูเทิร์นที่ต้องยูเทิร์นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งพอเลี้ยวยูเทิร์นเนี่ยจะพอดีกับรถเลย นี่คือความยากของมันเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าจะต้องมีการเตรียมพร้อมของเครื่องยนต์พอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องทั้งหมดเลยนะทั้งเครื่องยนต์ทั้งตัวรถนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งทีมงานและทั้งคนขับทั้งสองคนด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นที่ผมลงแข่งเนี่ยจะมีการขับทั้งหมด 2 คน ทั้งหมดต้องวางแผนกันหมดเลย ว่าจะเปลี่ยนตัวกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับผม
จะต้องมีทีมงานคอย support ด้วย รวมถึงนักแข่งที่อยู่หน้างานจริงๆ
ต้อง
ก็ต้องฝึกซ้อมกันนานพอสมควรเลยเนาะ
ต้องครับ
ค่ะ
ณดลวัฒนธรรมนะครับ ขับ Altis รุ่น Super Compact ครับ ในรายการ Thailand Super Series เบอร์ 23 ครับ
ค่ะก็นาจังนะคะทันชนกเจริญสุขาวัฒนะค่ะ ก็แข่งในรุ่น Compact นะคะ ใช้ Toyota Corolla Altis เหมือนกันค่ะ เบอร์ 23 ค่ะ
สวัสดีครับ เน็กซี่นรรัตน์นะครับ แข่งในรุ่น Thailand Super Compact ครับ ใช้ตัว Yaris Turbo ครับผม หมายเลข 25 ครับ
ให้พูดถึงความรู้สึกในการลงสนามนี้นะคะ ในรายการนี้เพราะว่าได้ข่าวว่ามันเป็น street circuit ซึ่งพี่ๆนักแข่งบางท่านนะก็มีความรู้สึกที่มันยากยากกว่าสนามแข่งทั่วไป ให้พูดถึงการเตรียมพร้อมดีกว่า ในการลงสนามนี้ว่าเรามีการเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ก็มีการเตรียมพร้อมทางนักแข่งนะครับ ก็มีการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำนะครับ แล้วก็ทางทีมช่างทีมอะไรเงี้ยครับเขาก็ได้วางแผนสำหรับตัวรถมาอย่างดีครับผม แล้วก็ทางหัวเทียนของเราก็เลือกหัวเทียน NGK ก็จุดระเบิดได้ง่ายครับ
เยี่ยมเลย
ดีมากเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวมาถามสองท่านดีกว่านะคะ เพราะว่าสองท่านนี้มีในเรื่องของการเปลี่ยนขับกันใช่ไหมคะ เราจะต้องมีการซ้อมยังไงกันบ้าง
ก็จริงๆในเรื่องของการเปลี่ยนตัวค่ะเราก็จะมีการซ้อมเปลี่ยนตัวก่อนที่จะไปทำการ
อืม
qualify หรือว่าการแข่งขันค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีการซ้อมว่าเราเปลี่ยนตัวเนี่ยเราจะช่วยกันยังไง หรือว่าการออกจากรถหรือว่าการรัด belt ยังไงค่ะเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยอาจจะตัวนั้นตัวเองจะมีเบาะประจำตัว เพราะฉะนั้นเวลาที่ลงรถปุ๊บก็จะต้องเอาเบาะตัวเองเนี่ยเข้าไปใส่ก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการแบบฝึกฝนกันก่อนล่วงหน้าเพื่อให้มัน
ค่ะ
flow ในการแข่งขันจริงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ต้องมีหลายทีม support กันเนาะไม่ได้แค่นักแข่งอย่างเดียวถูกต้องไหมคะ
ใช่ทีมช่างด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือทุกอย่างมันต้องรวมเป็นหนึ่งหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันใหญ่เลยเนาะและแน่นอนหัวเทียน NGK ของเรานะคะ ก็เป็นผู้สนับสนุนหัวเทียนในการลงแข่งขันรายการนี้ด้วยทำไมมั่นใจเลือกใช้หัวเทียน NGK คะ
ก็รู้สึกว่าเวลาเราแข่งอะครับรุ่น compact เป็นรุ่นที่เปิดทำเครื่องได้ เพราะฉะนั้นรถอะจำเป็นต้องแรงรถคู่แข่งเราแรงหมด
อืม
เวลาอยู่ในจังหวะ fight เราก็จำเป็นต้องพึ่งแรงได้ตลอดเวลาเมื่อเราเรียกเพื่อที่จะให้ไล่กับคู่แข่งได้ครับ พอหัวเทียนเป็นอย่างนี้ก็มั่นใจระดับหนึ่งเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหัวเทียน NGK ของเรานะคะ ได้รับการไว้วางใจจากทีมแข่งชั้นนำเลยนะคะ เลือกใช้หัวเทียน NGK ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้ง 3 ท่านมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมนะคะกับบูธกิจกรรมของ NGK กันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวรอบนี้จะแจกเป็นปาร์คบอย กติกาพี่มีอยู่ว่าให้พูดคำว่า NGK ให้ได้ยาวที่สุด
NGK.
และตอนนี้ค่ะฟังก็อยู่กับ ยศนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการคนสำคัญเลยค่ะ
ครับ
ที่ดูแลภาพรวมของทาง Toyota Gazoo Racing Thailand นั่นเอง มาพูดถึงการเตรียมพร้อมดีกว่าค่ะพี่ยศการเตรียมพร้อมของทีมช่าง ในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง
เนื่องจากเราเป็น street circuit
เวลาเร็วสุดต่อรอบตอนนี้นั้นเป็นของ
นะครับอุปกรณ์อะไหล่ทุกอย่างนะครับมันต้องเตรียมพร้อมมาจากกรุงเทพแล้วก็ต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับโปรแกรมมันค่อนข้างแน่น
2 นาที 15.6 แต่ยังไม่เพียงพอที่จะแซงขึ้นมาเป็นอันดับชุน
นะครับ
พอพูดถึงในเรื่องของอะไหล่หัวเทียน
พงศ์
NGK กันดีกว่าเพราะว่า NGK ของเราเนี่ยก็เป็น support นะคะสำหรับ Toyota Gazoo Racing Thailand อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นอะไหล่ชิ้นสำคัญมาก
เริ่มกดดันเข้ามาหนักครับตรงนี้ผ่าน มาแล้วก็ห้ามแซงครับเป็นเขตห้ามแซง เดี๋ยวพอตามติดไว้ก่อนครับแล้วเรามาไล่ speed ตรงนี้ครับผ่านเส้นขาวตรงนี้ไปแซงได้ขึ้นอยู่กับว่าเร่งขึ้นมาทันหรือ
ๆที่ต้องมีติดเครื่องยนต์ทำไมมั่นใจถึงใช้ NGK คะพี่ยศ
ก็หนึ่งด้วยคุณภาพนะครับเนื่องจากการที่เราร่วมการแข่งขันโอเคมันเป็นหัวใจหนึ่งของเครื่องยนต์
เปล่า สายตรงนี้ก็ทำตรงยาวๆครับก่อนที่จะเจอหักศอกขวาครับ
ค่ะ
นะครับเครื่องยนต์ยิงเราเวลาเรามาแข่งเนี่ยมันมีทั้งอุณหภูมิที่ต่ำ
ใช่ค่ะ
สูงฝนตกนะครับก็คือการจุดระเบิดอะไรต่างๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็ของหัวเทียนของ
ครับ ใช้ปัด
NGK เป็นอะไรที่นิ่งนะครับแล้วก็
บินจากด้านนอกครับ เราจะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ
คุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่ง
1.2 ฟุตครับหาบางไปหน่อยครับโอ้โหเอาละครับเริ่มได้ผลครับ
หัวใจสำคัญของเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับในการให้เครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์นะครับไม่มีติดขัดอะไรต่างๆ
สำหรับการกดดันของอรุณวงศ์ครับลายของบรรพตเริ่มแปลกๆครับ
สุดยอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือหัวเทียน NGK ของเราได้รับการไว้วางใจนะคะจากทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลย
รถที่หนักๆเข้านี่ก็ต้องระแวง
ครับ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ด้านหลังครับกลัวจะโดนเขาเสียบเพื่อ
ครับ
นะคะต้องขอบคุณพี่ยศมากๆเลยนะคะ
แซง
ยินดีครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้โห ข้างในนี่คือคึกคักคึกคืนเหลือเกิน
ใช่นักแข่งหล่อไม่ไหว
ไม่ได้ดูรถเลย ไม่ได้สนใจอะไรเลยนอกจากนักแข่งอย่างเดียว
เรียกว่ากิจกรรมของเราเยอะมาก ๆ ที่พาไปชมกั่นนะคะ
ใช
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะ ว่าเราจะมีคลิปดี ๆ แบบนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันหรือเปล่านะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะที่ YouTube Channel ของเราค่ะ Siamniterra นะคะ แล้วก็
ใช่แล้ว
Facebook
หรือว่าจะไปติดตามที่ Facebook ของเราก็ได้ว่าเรามีกิจกรรมไปทำกิจกรรมที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ที่ Siam Niterra เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราสองสาวก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไม่อยากจะจากคุณผู้ชมเลยเนาะ
แต่หนูอยากจากพี่ฟางแล้วอะ
<laughs> อ่ะงั้นแยกกันตรงนี้
อ๋อโอเค
ลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ขอ3คำดีกว่าให้กับหัวเทียน NGK ไหนๆก็ใช้อยู่แล้ว
สุดยอดมากค่ะ
ดีมากๆครับ
NGK Ignite Your Spirit.
We love NGK.
We
We love NGK.
love NGK.
We love NGK. We love NGK.